ปู
ใช่เหรอ
ใช่ไหม ขณะนี้เป็นเวลา 5:41 น. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่
บางแสน
บางแส นเย้ วันนี้เราออกมาตอนกี่โมงคะเนี่ย
เราออกมาตอน
ใช่ไหมพอมาถึงเนาะอากาศมันก็
อึมครึมมาก
ครึม
เกาะอันนี้ก็คือแบบว่าไม่เห็นเลยลมพัดไม่
เกาะไหนเกาะไหน อ๋อเกาะหน้าเหรอ
เกาะ
อ๋อ
ไปหมดเลย
กว่าจะลงทะเลได้นะคะ ก็ สายๆนี่9 โมงกว่าเนาะจะ10 โมงแล้ว
10 โมงไปแล้ว
เพราะว่าฝนมันตกปรอยๆนะคะ
ใช่ แม่เรียกแบบ ตี 4:30
ใช่ เตรียมของเสร็จก็ประมาณตี 5นิดๆตี 5:30ประมาณนี้
แต่งสวยออกมาสรุปสุดท้ายฝนตกไม่สวยเลย
ไม่สวยเลยลอนผมด้วยนะเนี่ยโชว์โชว์โชว์ เอ้ยตอนนี้ผมลงผมลอนคลายหมดแล้ว
ไปหมดแล้วตอนนี้
เออ ความสวยอยู่ไหน
ความสวยอยู่ที่คาเฟ่เดี๋ยวรอไปคาเฟ่
จ้า
จะไป
เดี๋ยวเราไป คาเฟ่กันนะคะ ไปถ่ายรูปนะ นี่ไงเซเว่น ใครถามหาเซเว่น ยิ้มนะคะ โอเค เปลี่ยนท่าค่ะ เปลี่ยนท่า ค่ะ สวยค่ะ โอเค ได้ อ่า ไปค่ะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆ จ้า เปลี่ยนขา เออ อย่างนั้นแหละ เออ สวยค่ะ เปลี่ยนอีก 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 เออ ได้ได้ อันนี้คือ คาเฟ่นะคะ อร่อยอ่ะ ตรงนี้คือสตรอเบอรี่เลยนะ อุ๊ยขอโทษ นี่ค่ะมี Wi-Fi อยู่ข้างหน้าประตูเลยค่ะ อืมเว้ยเธอมันตักไม่ได้ นี่ น้ำมันลงนะ
เก็บกับแม่เธอไปอยู่วางนะ
อุ้ย
หักเลย
นี่หอย เฮ้ยเธอมีปูเสฉวนข้างในด้วย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นปะ
ก็นี่ไง ที่มันมีปูอ่ะ
เออมันมีปูข้างในด้วย
ถ้าฉันน่าเกลียดมากเลยเธอตัวเนี้ย เฮ้ยปูเดิน
ปูเสฉวน เมื่อก่อนตอนเด็กๆอะชอบเก็บปูเสฉวนมากเลยนะเธอ
เอาไปทำอะไร
ทรมานสัตว์
เออตอนนี้เธอกำลังทำอยู่เธอรู้ตัวไหม ทรมานสัตว์ ตอนนี้เราจะมาเดินตลาดปลากันฮะแย่งซีน <laughs> แย่งซีน
ตอนนี้ <laughs> เราจะไปซื้อของทะเลนะคะไปทำอะไรกินกันตอนเย็นนะ เออ
นายหญิงว่านาย เออ
ไป ไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในตลาดนะคะ เรามาซื้อของทะเลแล้วก็ มาซื้อนี่
หอยไหมอ่ะหอยหวานอ่ะ
ข้าวหลาม หอยอะไรเอ่ยว่าจะเอาหอยหวานเจ๊
หอยหวานให้เขาลวกไปเลยอ่ะ
ได้ได้ได้
ใส่อะไร
เดี๋ยวหอยหวาน ที่หอยแครงไหมรู้ว่าไม่เอา
ไปเดินดูก่อนมันมี170
อ๋อเออเออ
เอาโลนึงเหรอเอาโลนึงลวกให้ลวก
ได้ได้
วันนี้เราก็
เรา อ่า
จะ vlog เพียงเท่านี้เขาเรียกว่า vlog ว่าหนึ่งวัน vlog เออเขาเรียก vlog
เออวีล็อก
บางคนเรียก vlog บางคนเรียก vlog แล้วสรุปมันคือ vlog หรือ vlog
อันไหนก็ได้ค่ะ เออ
นักชีววิทยาทางน้ำวันนี้ขอจบการ
present นะคะ
present เพียงเท่านี้ และสรุปว่ามันก็เกิดคำถามขึ้นระหว่าง
ระหว่าง
ปลาน้ำเค็มสกปรกกับปลาน้ำจืด
<laughs> อันไหนสกปรกกว่ากัน <laughs> วันนี้ก็ซื้อของเรียบร้อยแล้วนะคะ
เออ
นี่ได้มาเพียบเลยนะ
แล้วสรุปปลาน้ำเค็มกับปลาน้ำจืดเลยสกปรกกัน
ทั้งสองเลย
เราว่า
<laughs> พอๆกัน วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย